นางฟ้าหยาดแห่งเมืองฟ้าแดด เรื่องเล่าแห่งความรักที่ล่วงละเมิด และบทเรียนแห่งการยอมรับ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว เมื่อดินแดนอีสานยังเป็นดินแดนแห่งความเจริญรุ่งเรือง มีสองเมืองใหญ่ที่มีชื่อเสียงลือเลื่อง เมืองแรก ชื่อว่าเชียงโสม เมืองที่แข็งแกร่งทางเหนือ ที่มีพญาจันทราช กษัตริย์หนุ่มผู้กล้าหาญชอบการล่าสัตว์ในป่าใหญ่ เมืองที่สอง ชื่อว่า ฟ้าแดดสงยาง เมืองที่งดงามริมแม่น้ำที่มีพญาฟ้าแดด กษัตริย์ผู้ยึดมั่นในประเพณี และที่เมืองฟ้าแดดสงยาง มีปราสาทราชมณเฑียร สร้างอยู่กลางสระน้ำใส ที่นั่นคือที่อยู่ของนางฟ้าหยาด นางฟ้าหยาด เจ้าหญิงอายุเพียง 16 ปี ผู้มีรูปโฉมงดงามราวกับนางฟ้าเจ้า ผิวขาวใสเหมือนแสงจันทร์ ดวงตาสีดำใสเหมือนดวงดาว และมีใจที่อ่อนโยนเหมือนกลีบบัวในยามเช้า